น่ารักจัง จัง อุ้ยมีโซ่ด้วย
แม่ครูทั้งหมดเลย อันนี้แม่ครัวเข้าไปก่อน ดูก่อนได้จ้าชอบ
โอ้โหสวย
Lost in your eyes, under your spell.
หวานมากๆเลยอ่ะ เห็นสีหวานเลยต้องพูดหวานๆ <laughs> อู้ละออคลังหนอสี
ใช่
งานหกตะกอใช่ไหม
งาน5ตะโกจ้ะเป็นงาน5 ตะโกเป็น
ห้าตะกอ วันนี้ลายโอยละออเลยนี่
อันนี้ลายเกล็ดเต่า
ลายเกล็ดเต่าละออคลัง
ใช่สกาเนอร์ ลายเกล็ด
อืม
นี่ครับ ไหนได้จ้า
สวยงามมาก
อ๋ออย่าพึ่งสิเอาก่อนเอา นายซื้อให้ลูกยัง ลายหลอก จ้ะ อันนี้อยู่แถวท่าอยู่ข้าง
Kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same.
ไปบ้านผู้ยืน
Can't believe we found something this good.
แน่ เอาใหม่บ้านผู้ยืนมาให้ดูก่อน
You're all I ever wanted.
ทั้งสอง เลย ต้องเอาไปใส่
I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers.
อันนั้นไป อันนี้จะเป็นไหมบ้าน
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling
อันนี้ย้อมสี
take me over.
และตรงนี้ก็ธรรมชาติและ อันนี้จะเป็นงานแม่ครูอันนั้นจะเป็นงานลูก
The way you take your time makes everything better.
จะแยกกัน